หนุ่มติดใจ มา 10 ครั้ง ปัง 10 ครั้ง งวดนี้ไม่พลาด ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน สำหรับช่วงบ่ายๆ ของวันที่ 22 ธันวาคม 63 เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 8 วันเท่านั้นนะคะ วันที่ 30 ธันวาคม 63 วันที่หลายๆ คนรอคอยใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ดังนั้นวันนี้ก็จัดไปอีกแนวทางที่สุดแสนจะปัง เพราะหนุ่มวัย 32 ปี ติดใจมาขอแล้ว 10 ครั้ง ก็ถูกทุกครั้งต่อเนื่อง 10 งวดติด ดังนั้นงวดนี้ก็ไม่ขอพลาด หวังรับโชคส่งท้ายปีเก่า ชัดๆ จัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆ ร้อนๆ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ที่มีการเปิดเผยว่า มีหนุ่มวัย 32 ปีท่านหนึ่ง ที่ถูกหวยรวยเบอร์มาแล้ว 10 งวดติด เพื่อนๆ ฟังไม่ผิดค่ะ 10 งวดติด โดยหนุ่มท่านนี้ได้เดินทางกลับมา เพื่อแก้บนกุมารจุกดำ ณ บริเวณวัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยหนุ่มดวงดีท่านนี้ได้บอกเล่าว่า ในช่วงกลางๆ ก่อนวันหวยออกในแต่ละงวด ตนได้เดินทางมากราบไหว้ และขอโชคขอลาภจากกุมารจุกดำ ณ วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ทุกครั้ง และก่อนกลับก็ไม่ลืมที่จะเขย่าเซียมซี เพื่อขอเลขเด็ดจากกุมารจุกดำ และเมื่อทราบผลการออกรางวัลในแต่ละงวด ตนก็ไม่เคยผิดหวังเลย เพราะตนถูกมาแล้ว 10 งวดติด และทุกงวดที่ถูกก็จะเป็นเลขจากการเขย่าเซียมซี ที่ได้จากการขอโชคขอลาภจากกุมารจุกดำทุกครั้ง อุบ้าเพื่อนๆ ไม่ธรรมดาจริงๆ ค่ะ เพราะเลขที่เขาถูกรวม 10 งวดต่อเนื่อง มาจากการเขย่าเซียมซีที่ขอจากกุมารจุกดำทุกครั้ง แต่ก็ยังว่าค่ะ ของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล เพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ และมาในงวดนี้ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 63 ที่จะถึงนี้ หนุ่มดวงเฮงท่านนี้ก็ได้พูดสั้นๆ ว่า ติดใจ ทำให้ต้องกลับมาทุกครั้ง และการกลับมาในครั้งนี้ก็หวังปังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะเลขเซียมซีกระบอกเดิมที่เคยถูกมาแล้ว 10 งวดติด ที่มีการเปิดเผยจากหนุ่มดวงเฮงท่านนี้ ในงวดนี้จากการเขย่าทั้งหมด 3 ครั้งก็สวยๆ ชัดๆ เลยค่ะ 6 1 3 1 5 อีกครั้งนะคะ 3 ชุดสวยๆ 6 1 3 1 5 สาธุค่ะเพื่อนๆ ยังไงมาลุ้นกัน ว่างวดนี้จะเป็นงวดที่ 11 ของหนุ่มดวงเฮงท่านนี้ และจะเป็นงวดแรกที่พวกเราจะได้โชคได้ลาภจากหนุ่มดวงเฮงท่านนี้ไหม แต่ยังว่าของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนสมหวังปังๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆ เฮงๆ นะคะ จุ๊บๆ